นี่เป็นภาพของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชัง พื้นที่บ้านกอก ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กำลังนำปลานิลที่น็อกน้ำตายในกระชังจำนวนมาก มาทำการแปรรูปทำเป็นปลาร้าด้วยการทำความสะอาด ขอดเอาเกล็ดปลาออก จากนั้นจึงนำมาแปรรูปหมักใส่เกลือและรำข้าว เพื่อทำเป็นปลาร้า เพื่อลดความสูญเสียจากการที่ปลาน็อกน้ำตายทั้งกระชังโดยชาวบ้านที่เลี้ยงปลาในกระชังได้กล่าวว่า ตอนนี้ต้องเร่งทำทุกวิถีทาง ทั้งขายเป็นตัวปลาตายในราคาถูก และนำปลามาทำการแปรรูปเพื่อทำเป็นปลาร้า ทั้งนี้เนื่องจากตอนนี้ต้องเร่งทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น หรือให้ได้เงินกลับมาบ้าง ให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นทุนสำหรับการเลี้ยงปลา หลังจากที่สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติซึ่งการแปรรูปทำเป็นปลาร้าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตนทำได้ แต่ก็คงทำได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงส่วนน้อย เนื่องจากต้องใช้เวลาและขั้นตอนพอสมควร ในขณะที่ปลาของตนที่เลี้ยงไว้ลอยตายในกระชังทั้งหมด ทำให้ต้องเร่งระบายในทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ ซึ่งก็ระบายปลาที่ได้ออกมาเพียงบางส่วนเท่านั้น ส่วนปลาตายที่เหลือในกระชังหลังจากนี้คงจะต้องเร่งทำการขนย้ายนำไปฝังกลบ เนื่องจากสภาพเริ่มที่จะเน่าเหม็นแล้วสำหรับปลานิลของเกษตรกรที่เลี้ยงไว้ในกระชัง ในพื้นที่บ้านกอก ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนั้น มีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน กระชัง ซึ่งได้รับความเสียหายปลาตายยกกระชังเกือบทั้งหมดครับ
เป็นปลาร้าให้เลย
ครับครับเอาเอาอันอันนี้เขากำลังเฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยังเนี่ย
อันนี้กำลังเฮ็ดปลาแดกค่ะปลาร้าค่ะ
เฮ็ดปลา เอาเอาอิหยังใส่มันนะครับเนี่ย
เอาเกลือกับรำค่ะ
อ๋อมันมันจำเป็นต้องแปรรูปบ่ซั่นมันมันสิเสียเนาะ
แม่นค่ะ เฮ็ดได้อย่างเดียวค่ะมันตายเฮ็ดได้อย่างเดียวเลยค่ะ
ตอนนี้เฮ็ดได้อย่างเดียว อืมครับครับก็สิบ่ได้นั่งเฮ็ดจังซี่หมดมื้อบ่ครับมันหลาย
ปลาแดก แม่นค่ะ เฮ็ดแต่มื้อวานพู้น
อ๋อครับอันอันนี้อันนี้เฮ็ดไว้ขายเป็นปลาแดกเลยบ่หรือว่าขายไผมาซื้อตอนไอ้ที่หมักแล้วไอ้ใส่เกลือแล้วก็ได้
แล้วแต่ไผอยากได้ค่ะ แล้วแต่ไผอยากได้จั่งใด
อ๋อ
ห่า ห่าลางเทื่อมีคนเขาเจ้าก็อยากเอาไปเฮ็ดเอง ห่าลางเทื่อก็เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นก็ซื้อแบบสำเร็จไปเลย
อ๋ออันเฮาเฮาคั่วให้แล้วเฮ็ดเป็นปลาแดกให้แล้วเฮาขายจั่งใดครับเนี่ยโลเท่าใด
อันนี้โลละห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋ออันนี้เฮ็ดครัวเป็นปลาแดกให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืมครับครับครับแต่ว่าก็เฮาก็ถือว่าเป็นการแปรรูปเนาะเพราะว่าเอาถิ้มไว้มันก็สิเสียหมดเนาะ
แม่นค่ะ เฮ็ดได้แนวเดียว
อืม
เฮ็ดแนวอื่นบ่ได้เลย
อืมแนวอื่นหมดสิทธิ์เลยเนาะ
แม่นค่ะ
อืมครับครับก็ก็ลดลดความสูญเสียเราเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
บ่ได้ปานใดดอก
ครับเอาครับอย่างน้อยก็พอพอได้คืนเนาะ
ค่ะ
ครับครับ